เอามาทำไมไม่ใช่ผมมาขายน้ำหรือไง
อ้าว บ๊วยจำไม่ได้เหรอไอ้นี่มันก็สามารถเอามาเป็นอุปกรณ์ได้
แสดงว่าแค่นี้สามารถออกกำลังกายได้ครบทุกส่วนเลย
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ครับ
แล้วทำไมต้องเยอะขนาดนี้ครับทำไมต้องมีหลายสัตว์หลายส่วน
อ้าว เพราะว่าทุกส่วนของร่างกายเราอะขนาดมันไม่เท่ากัน
กล้ามเนื้อขนาดไม่เท่ากัน
ใช่ไหม กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็ต้องใช้เยอะหน่อยกล้ามเนื้อมัดเล็กก็ใช้เบาลงมาหน่อย
อ๋อ พี่เตรียมมาให้คุณผู้ชมเห็นตัวอย่างด้วย
ใช่แล้ว
สุดยอดเลยครับ
ครับ
ออกกำลังกายได้ครบทุกส่วน
ครับ
วันนี้ครับเราจะออกกำลังกายส่วนไหนบ้างครับ
โอเค แขน อก หลังไหล่
โอ้แสดงว่า upper part ทั้งหมด
ใช่ครับ
ด้วยเทคนิคยี่สิบเอ็ดพร้อมแล้วครับเริ่มต้น
ใช่แล้ว ครับผมครับถ้า
กล้ามเนื้อส่วนไหนก่อนดี
ท่าแรกเลยก็เป็นหน้าแขนแล้วกัน อ่า บ๊วยใช้ทราย
โอเคทรายกับน้ำทรายจะหนักกว่าน้ำนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
และถ้าใส่น้ำลงในทรายก็จะยิ่งหนักขึ้น
โอ้สุดยอดใช่
ครับผม ปกติเวลาบ๊วยเล่นไบเซป
ครับ
เล่นต้นแขนด้านหน้า อ่า บ๊วยเล่นยังไง
ปกติทุกคนเวลาเล่นเวทหรือเล่น biceps ก็จะเข้าใจว่าเป็นแบบนี้
ใช่
นี่คือถือว่าเต็ม movement แล้ว
ใช่ละ
เต็มการเคลื่อนไหวของ
อ่าฮะ
biceps แล้ว
ใช่ แต่คราวนี้เราเปลี่ยน
อ่า เทคนิคยี่สิบ เอ็ดคือ
twenty-one เราจะแบ่งแยกกันเป็นสามช่วง
เป็นสามเซต
อ่า
เจ็ด เจ็ด เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดในหนึ่งเซต อันที่หนึ่งก็คือเราจะเริ่มจากท่าเริ่มต้นนะครับขึ้นมาครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับเจ็ดครั้ง
เจ็ดแรกครึ่งหนึ่งก่อน
ใช่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
ทำไมครับ
เราต้องการเน้นในส่วนของช่วงแรกของการเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้น อีกเจ็ดครั้งต่อไป
ครบครบเจ็ดปุ๊บ
จากกลางอ่ามาถึงสุด นะครับ อีกเจ็ดครั้ง
สาม สี่
อ่าเจ็ดครั้ง
ห้า หก เจ็ดหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับเจ็ดครั้ง
หนึ่ง
นะครับ
สอง
อ่าฮะ
สาม
อ่า
สี่
อ่า
ห้า
อ่าฮะ
หก
อ๋อ
เจ็ด
โอเค
สำหรับคุณผู้ชมที่เอ๊ะทำไมเราเคยเข้าเวทเข้ายิม
อืม
และจะมายกน้ำแบบนี้มันจะเบาไปไหม
อ่าฮะ
ใครที่ไม่เคยลองเทปยี่สิบเอ็ดหรือว่าเทคนิคนี้มาก่อน
อืม
แนะนำให้เล่นน้ำหนักน้อยกว่าที่ตัวเองเคยยก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันหนักครับการที่เราทำแบบนี้คือเจ็ดแรกเนี่ยเราทำแบบครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เราออกแรงส่วนหนึ่งแล้วนะอีกครึ่งหนึ่งคือเจ็ดสุดท้ายแต่
ใช่
movement อีก
อีกเจ็ด
มันหนักกว่า superset นะครับ
ครับ
เทคนิคแบบนี้คือมันทำให้ดีกับกล้ามเนื้อยังไงครับ
อ่ามันก็จะเน้นในเรื่องของความทนทานของกล้ามเนื้อมากขึ้นความชัดเจนของกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของ
กล้ามเนื้อจะ lean
ใช่แล้วก็ตัว
ชัดเจนทนทาน
ครับตัวเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีการพัฒนาไปร่วมๆกันพร้อมกัน
อ๋อถ้าเอ็นพัฒนาไปกับกล้ามเนื้อมันดียังไงครับ
ส่วนใหญ่ในบางครั้งทุกคนเวลาที่เล่นด้วยการใช้เรื่องของแรงต้านเนี่ยบางทีเรามุ่งเน้นในเรื่องของความใหญ่ตัวเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นมันต้องเออต้องขนาดขนาดนั้นอย่างเดียวบางครั้งกล้ามเนื้อมันพัฒนาไปเร็วกว่าเอ็นนั่นคือโดยโดยทั่วไปอยู่แล้วซึ่งเอ็นมันตามไม่ทันมันก็เลยเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายแต่ถ้าตัวนี้มันจะบังคับให้เอ็นต้องมีการพัฒนาตามไปกับของตัวกล้ามเนื้อด้วย
ขนาดอย่างเดียว คือเราขึ้นอย่างละเจ็ดเนี่ยอันนี้ขึ้นมาเจ็ดและนี่อีกเจ็ด
ครับ ครับ
และเต็มวงอีกเจ็ดหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราอธิบายเป็นแบบในเรื่องของวิชาการมันคืออะไรครับพี่ต้น
โอเคมันมันก็คือง่ายๆว่ามันแบ่งเป็นสามช่วงการเล่นใช่ไหมครับคือช่วงเริ่มต้นมาหาช่วงกึ่งกลางนะครับช่วงละไอ้ช่วงที่สองก็คือช่วงกึ่งกลางไปหาช่วงสิ้นสุดนะครับส่วนสุดท้ายก็คือในช่วงของตั้งแต่ เริ่มต้นจะไปหาช่วงสิ้นสุดเลยโดยปกติกล้ามเนื้อมันจะมีจุดเกาะต้นกับเกาะปลายใช่ไหมถ้าเกิดเราช่วงแรกเนี่ยมันก็จะเน้นในเรื่องของจุดจุดเกาะต้นมากกว่านะฮะให้มีการออกแรงทำงานมากขึ้น
ช่วงนี้ก็จะเน้นตรงนี้อ่ะพี่ยกไป
ใช่ครับพอหลังจากนั้นปุ๊บพอเรามาอีกครึ่งหนึ่งนะครับมันก็จะเริ่มพาพามาถึงไอ้ส่วนที่ส่วนของปลายแล้วนะครับตรงนี้
ต่อไป อ่าแล้วเต็มวงเต็มวง
อ่านะครับเต็มวงคราวนี้ก็สุดเลยนะครับ
อ๋อจะได้ทั้งหมดเลย
ที่ทำงานใช่
นี่พี่ต้นครับสงสัยครับ
ครับ
ทำไมต้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
เขามีการอลองทำดูแล้วแล้วก็มีผลออกมาที่ยอมรับแน่นอนแล้วว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดมันเป็นการกระตุ้นได้ผลที่ดีด้วยแล้วก็ในเรื่องของโอกาสความเสี่ยงในเรื่องการเกิดการบาดเจ็บมันค่อนข้างต่ำกว่า
อืม
นะครับเพราะงั้นมันตรงนี้ก็น่าที่จะเป็นอะไรที่
มันเหมือนเป็นค่ากลาง
ใช่เป็นค่ากลางที่ว่าถ้าทำตรงนี้มันน่าจะโอเคมันไม่เกิดการบาดเจ็บด้วยได้ผลที่ดีด้วยนะครับ
ต่อไปครับกล้ามเนื้อส่วนไหนครับ
ครับเมื่อสักครู่เราใช้หน้าแขนแล้วใช่ไหมครับ biceps แล้วคราวนี้เราก็เป็น triceps ต้นแขนด้านหลังคล้ายๆกันนะครับแต่เราเอาเลือกท่าแล้วกันนะครับก็เป็นลักษณะของการโน้มตัวไปด้านหน้านะครับ tricep kick back นะครับเหยียดยืดดันไปนะครับ
สกี เล่นสกี
ใช่นี่คือท่าที่เป็นปกติที่เราเล่น
อันนี้คือเต็มเต็มวง
ใช่คราวนี้เราก็
แบ่งไงครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เริ่มอ่าเราก็เริ่มจากครึ่งหนึ่งก่อนนะครับปกติเราจะเริ่มจากนี้ใช่ไหมก็ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแค่ครึ่งเดียวนะครับ
เนื้ออ่า
จากเริ่มต้นไปครึ่งหนึ่งนะครับเริ่มต้นไปครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าห้านะครับ
หก
หก เจ็ดหลังจากนั้นครึ่ง
เจ็ด ค้าง โอ้โห
ไปอีกนะครับ
อันนี้จะหนักกว่าเดิมนะครับผมว่าอันนี้หนัก
อ่า นะครับเจ็ด
สั่นแล้วเนี่ย
สี่ ห้า หกนะครับ
เจ็ดต่อไป
เจ็ดคราวนี้ขึ้นสู่ลงสุด
มาโอ้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพยายามเหยียดศอก เจ็ดนะครับ
สุดยอด
โอเคนะครับ
มาขอลองด้วย
อ่ามา
มานะครับ เนี่ยหนึ่ง
ครึ่งอ่าหนึ่งเหยียดให้สุดสองเหยียดไม่สุด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครึ่งหนึ่งไปหนึ่ง สองขึ้นให้สุด สามขึ้นให้สุด สี่ขึ้นให้สุด ห้าขึ้นให้สุด หก เจ็ดขึ้นสู่ลงสุดมา ยืดให้สุดหนึ่ง สอง
โทรศัพท์เข้า
สาม สี่ ห้าบีบศอก หกมา เจ็ดโอเค
สุดยอดมันกระตุ้นได้มันจริง
ห้า ห้า
มันมันนะสังเกตได้ว่าถ้าเราเห็นกล้ามเนื้อเราสั่นเนี่ยแสดงว่ามันใช่นะครับทำแบบนี้หนึ่งถึงสองเซตเหมือนกัน
อืม ง่ายๆใช่เหมือนกันนะครับก็เซตหนึ่งก็ยี่สิบเอ็ดครั้งก็คือเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ฟินมากเลยพี่ต้น
ครับ
ถ้าเกิดเราทำแบบนี้มันมีข้อควรระวังอะไรไหมครับ
คนที่เล่นเนี่ยอาจจะ มาถึงตรงนี้อาจจะต้องเข้าใจในเรื่องของท่าเริ่มต้นกับท่าสิ้นสุดของท่าออกกำลังกายนั้นๆอย่างเช่นเกิดบวยต้องเข้าใจว่าอันไหนคือตรงไหนคือเริ่มต้นอันไหนคือสิ้นสุดของท่านั้นๆ
อืม แสดงว่าคนที่เล่นเทคนิค
เวลาที่ทุกครั้ง
ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคือเหมาะสำหรับคนที่เป็น
อือฮึ ที่อาจจะต้องออกกำลังกายปกติอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ออกกำลังกายมาระดับหนึ่งแล้วอ่า
ใช่ใช่คือต้องรู้แล้วว่าท่านั้นคือท่าเริ่มต้นคืออะไรท่าสิ้นสุดคืออะไรเราถึงจะไปใช้ตรงนั้นได้เพราะถ้างั้นเขาก็ไม่แน่ใจว่าตกลงมันจะเริ่มจากตรงไหนไปตรงไหนกันแน่
ถ้าไม่รู้พื้นฐานนี่คือไม่ไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้แล้วว่าหนักเกินไปสำหรับกล้ามเนื้อด้วย
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็อาจจะเกิดการสลับกันใช่ไหมของการเริ่มต้น
อ๋อ อย่างถ้าเกิด triceps เราอยากเล่นเพิ่ม
อือฮึ
เราอยากเล่นเพิ่มเราดัดแปลงในการสมมติอ่าโอเคเรามีเจ็ดเจ็ดแต่เราไม่ใช้นี่เราใช้ bodyweight
อ่าได้ เราก็ใช้ไอ้ตัวอ่า dip อ่าฮะ
อ่าอย่างเงี้ยจะเจ็ดเจ็ดยังไงพี่อย่างเงี้ยอ่า
ระวังเก้าอี้นะระวังเก้าอี้อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเงี้ย movement คือเต็มอย่างงี้
แล้วก็อ่าย่อย่ออ่าครึ่งหนึ่งก่อนลงไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งอ่าฮะสองใช่ครับ
แล้วก็ครึ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่ง สอง
สาม
สาม
สี่ เจ็ดเอาลงครึ่งถึงครึ่ง
หนัก
หนึ่งลงหน่อยสอง
หนึ่ง
สาม
สามหนัก
ขึ้นสุดลงสุดเว้ย หนึ่ง สอง สาม สี่มาอีกว้าเอาหกไม่ใช่เหรอ
เจ็ดแล้ว
โอเค
ขอนั่งหน่อยนะครับ
<laughs> เป็นไง
คือเวลาเราเก่งจริงอะผมว่ามันได้มันมันได้เส้นเอ็นแล้วก็ข้อต่อจริงเพราะสุดท้ายผมว่ามันจะได้ประมาณเจ็ดครั้งสุดท้ายอะ
อืม ใช่ อ่าฮะ
มันจะแบบ มันเหมือนสุดจริงๆอะอธิบายเป็น biceps คือเรามีการเตรียมต้นละ
คือปลายละอ่าฮะ
กระตุ้นปลายละ ต่อไป
ทำงานรวมกัน
ขึ้นสุดลงสุด
มาร่วมกันอือฮึ
เฮ้ยมันจริงอะ
อืม